ครับอยู่กับผมนะครับเซลเอกนะครับมื้อนี้นะครับ วันเสาร์เนาะช่วงเย็นๆอากาศแบบร้อนมากเอารถสองคันนะครับมาจอดเทียบกันให้ลูกค้าเบิ่งเพราะว่าสองคันเนี่ยมักจะโดนเปรียบเทียบนะครับก็คือคันแรกนะครับเป็น T เป็น ที ยู ที ซีรีส์ M เนาะนะครับแต่แรงม้าหน่อยก็คือ สี่สิบเก้า แรงม้าก็คือ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็มาคันมาทางนี้นะครับ ก็คือ L ห้าศูนย์ เนาะนะครับคันเบิ่งจากด้านหน้าเนาะนะครับก็จะมีการเหมือนกันนะครับความสูงเนี่ย อาจจะต่างกันนะครับต่างกันแต่ว่าเราจะเห็นสังเกตตอนไปนี้นะครับ ของ L ห้าศูนย์ เนี่ยจะเล็กกว่านะครับของ L ห้าศูนย์ เป็น เอ็ม จี หนึ่งแปดหก นะครับในส่วนตัวนี้ก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เนาะแต่สิห่างกันอยู่ประมาณ
ห่างกันอยู่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ
นะแต่ว่าคันโดยรวมก็เห็นนะครับแต่โครงสร้างเนี่ยมันจริงๆสองคันเนี่ยว่าอยากให้เทียบกันเพราะว่าเขาออกแบบมาคนละ การใช้งานคนละแบบนะครับเดี๋ยวมาเดินเดินมาดูข้างหลังนะครับอากาศข้างหน้าจะร้อน นะครับที่ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็รองรับของมัน บี สิบเหมือนกัน เหมือนกันนะครับโครงสร้างเนี่ยจะบอกมากเหมือนกับ ตระกูลแบบ เอ็ม ยู ซีรีส์แบบคืนนะครับแต่มันไกลกันนิดนึงนะครับล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางโอตานินะครับความสูงเนี่ยอยู่บนเนี่ยเซเว่นนี่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เนี่ย <laughs> ความสูงนะครับโครงสร้างข้างหลังนะครับมาดูข้างหลัง เนี่ย โครงหลังโครงสร้างของซีรีส์ เอ็ม ยู เนี่ยมันจะบึกบึนนะครับบึกบึนแล้วก็เหมือนซีรีส์ M เนาะมันคล้ายๆ M นะครับ แต่ว่ามันก็ออกแบบมาคนละแบบนะครับตัวนี้กันเท่าเหมาะกับการชุดลากนะครับหรือเฮ็ดงานไทยเนี่ยแนะนำเป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เลยนะครับจะทำงานได้ดีกว่ารุ่น L แล้วถัดมานะครับเรื่องการเฮ็ดหน้านะครับเฮ็ดหน้าเนี่ยเซลเอกแนะนำเป็นแทรกเตอร์ของรุ่น L จะดีกว่าตัวนี้ L ห้าสิบ นะครับดูของของข้างหลังนะครับเพราะว่าน้ำหนักของ L ห้าสิบ นี่จะหน่อยกว่านะครับเพราะลงหน้าน้ำหน้าอย่างเนี่ยกะจะลดปัญหาการติดลมอุปกรณ์ต่อพ่วงของ L ห้าสิบ ก็จะหลากหลายกว่านะครับเดี๋ยวผมยืนตรงกลางนิดนึงนะครับเห็นว่าความใหญ่ของงานเนี่ยนะครับผมหัวแนมผ่านกล่องนี่เข้าแนมเห็นหลายบ่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะสูงกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าอยากมาเบิ้งนะครับตัวรถจริงกับเขามาเบิ้งได้นะครับที่คูโบต้าเจริญชัยนะครับติดต่อเซลล์เอกได้นะครับเดี๋ยวพาชมเนาะนะครับราคามันห่างกันอยู่ราวๆเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับสองคันเนี่ยราคารวมอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นแล้วนะครับซีรีส์ L ก็แนะนำให้เป็นงานหน้าส่วนซีรีส์ เอ็ม ยู ก็แนะนำเกี่ยวกับการชุดหลากการ เอ่อการชุดหลากการดันเนี่ยครับนะครับงานไฮนักกว่านะครับจะดีกว่ากระฟาไว้น้ำนะครับรุ่นนี้ก็เอามาทายให้เบิ่งเนาะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนเนาะครับแล้วก็ขนาดประมาณส่ำไหนนะครับกับคนที่มักก็เหมาะให้เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเฮานะครับจะในกระโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์ผมกับศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สองนะครับโอเคครับ